ไอ้นี่พริกไหม้เลย
เพิ่งเก็บไปได้รอบเดียว
เตี๋ยวน้ำตก
เลย
มานานแล้วเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้เก็บอีกเลย
เลยรวยกันรวย
แคบหมู
10 ร้อยได้เท่าไหร่กี่ร้อยกี่ตัน
อำเอ้ย
มันแค่ประมาณ2 ล้านหนูเก็บไปได้72 โลอะรอบที่แล้ว
พริกไหม้
โลละ300เหมือนกันนี่ไอ้ละ370ยังไม่ได้
พริกมันยังไหม้ไงเดี๋ยวมันจะออกอีกมันจะดกขึ้น
ปลูกในมะละกอไง
ใช่ไหม
มันกำลังแตกต้นใหม่อยู่
ใช่ไหม
เจอเวลานั้นก็ราคาลง นี่ก็ลงมาแล้วเห็นไหม
ไม่ใช่
แล้วใส่กระเทียมอะไรปกติใส่ปกติ
น้ำเริ่มมีแล้วไง เริ่ม
ราคาเริ่มมีกันแล้ว
เริ่มมีก็จริงแต่คนยังปลูกไม่ทันหรอก
ที่บ้านไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นไม่กินยังได้ยังไง
มีต่อชามสอง
นะ นอนต้องรวม คนเยอะว่ะ
เยื่อแห้ง
เมื่อวานเนี่ยมีคนที่ตวิตอ่ะ พรุ่งนี้เมื่อวาน
แบบ
เต็มโวยวาย
มาต่างมาแล้วเบอร์เตอร์
อ่ะลูกอ่ะ
อ่ะ
เราก็ไม่ธรรมดานะต้องชามกันเหมือนกันเนี่ย
จาน
ไม่มีใครธรรมดาเลย
อ่ะลูกของอาชัย
มีข้าว
อืม
เส้นเล็กน้ำใส เส้นเล็กน้ำตก
ว่าชายเปลี่ยนเส้นเถอะมีข้าวเป็นแช่เองหมดกระมัง
เส้นเล็ก
อ่า
เส้นเล็กน้ำใสเส้นเล็กน้ำตก
เอามีเรื่องก็ได้
พิเศษ
เออ
เล็กน้ำใสเล็กน้ำตกนี่ ธรรมดา เอาอันนี้มาเลยเนาะ
ตกพิเศษไหม
ได้
เชลชวนมาชิม ไม่ได้ชิมแล้วแบบนี้ เขาไม่เรียกชิมแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ชิม
มะนาวหรือส้ม
พอละที่จะล้าง ได้
มะนาวเป็น
ยังมีช้อยอีกนะเมื่อเช้า
50 บาทกี่ลูก50 บาท
1 กิโล
โลนึง โลละห้า ดอกข้าวดอกไม้
เห็นนี้เนาะพี่เนาะ ได้